โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกม Line Rangers นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับ ที่ผมทำ แล้วอันนี้ก็เป็นรหัสใหม่ของผม เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ารหัสเก่าของผมทั้งกาก ทั้งไม่มีของ ไม่มีเพชร ไม่มีคูปอง ไม่มีคาชา เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็สร้างรหัสใหม่แม่งเลยนะครับ มันหัวร้อนครับ คือทุกๆโคลาโบ ทุกๆแสงมืดที่เข้ามา รหัสหลักผมเปิดไม่ได้หาเหี้ยอะไรสักอย่าง ผมลบเกมไปเป็นสิบสิบรอบแล้วนะครับ มันน่าหงุดหงิดมากนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาให้ทุกคนดูนะครับ อืม วันนี้ผมน่าจะเปิดประมาณ หกร้อย รูบี้นะครับ เปิดล่าตัว ตัวไอ้มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวมาดูกัน กินโทคิ เออ แต่ถ้าได้กินโทคิ ผมอาจจะเปิดตั๋วด้วยเลยนะ เออ ห้าสิบกว่าใบเนี่ยอาจจะไปเปิดของคางูระด้วยนะครับ อืม แต่ต้องคิดดูอีกที เออ แต่จริงๆอยากเก็บตั๋วไว้ดองนะครับ อยากเก็บไว้ดองเปิดอีกทีตอนโคลาโบอื่นๆ ไม่ก็แสงมืดอื่นๆนะครับ อืม แต่ว่าตอนเนี้ยที่รู้ๆคือจะเปิด หกร้อย เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวไม่ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาจัดกันเลย ไป ไม่รอช้า ผมไม่ใช้สูตรด้วยนะ ผมสุ่มแบบไอ้นี่เลย โง่ๆง่อยๆมา แต่ว่าผมจะกดช้าๆนะ เพราะว่ามันเปลืองเพชรเนาะ เออ ผมทุกครั้งผมเห็นคนกดไวนี่คือแบบตัวเกลือๆอะไรนี่มาเต็มเลยครับ ตัวแรก อ่า ตัวที่สอง เกลือนะครับ ตัวที่สาม มันจะมาให้ผมไหมเนี่ย เฮ้ย แซลลี่เห็ดน้อยวะ กินโทคิ เฮ้ย กินโทคิมาไว้ สี่แล้ว ห้าแล้ว โอ้โห นักบูไซมอน เอามาทำไมวะเนี่ย โอ้โห เกลือๆทั้งนั้นเลย โอ้โห เกลือนะครับ ต่อไป ต่อไป ออก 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 ผมต้องใช้สูตรว่ะ ใช้สูตรว่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป เรามีใช้สูตรนะครับ อืม ถ้ารหัสลองมันให้ผมเกลือมันก็เกินไปอะครับ เกมผมบอกเลย เออ รหัสลองผมยิ่งไม่มีตัวหาอะไรให้เล่นอยู่อะ เออ มันยังเอาแบบเกลือๆมาให้ผมอีกอะ ผมก็ ไอ้เหี้ย เริ่มเครียดแล้วว่ะ นักผจญภัยบาวอะ โอ้โห แต่ละตัว โอ้โห มันเอาแปดดาวมาไม่พอ มันเอาเจ็ดดาวมาด้วย อือหือ โอ้โห แชมเปญ เอามาทำไมวะ ฮิเมะ ไอ้ยา กลิ่นมันตุ๊ตุ๊นะ กลิ่นมันตุ๊ตุ๊นะ ทุกคนว่าไหม นั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย หกร้อยรูบี้ ผมยอมไม่ได้ว่ะ ผมต้องเอากินโทคีให้ได้ว่ะ มันค้างแล้ววะ ยอมไม่ได้ว่ะ ใส่กะ ใส่กาชาไปต่อเลยนะครับ ไป เปิดรัวๆเลย กินโทคีต้องมาแล้วงานเนี้ย บอกเลย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เทมทหารทรงทหารเสือ ไม่ไหววะผมต้องใส่กาชาวะ พูดจริง เพราะว่าแบบเฮ้ย นี่ไงมาแล้วบอกแล้วเป็นไงล่ะ แต่มันไม่ใช่กินโทคิไง โทชิชิโร่อะไรเนี่ย โทชิโร่เออกินโทคิผมอยู่ไหนเล่า ผมรอกินโทคิอยู่ ผมต้องใช้สูตรใหม่นะเมื่อกี้มันได้กินชิชิโร่นะ ผมต้องจิ้มกินโทคิห้ารอบ แล้วก็กดกาชาห้ารอบสองสามสี่ ห้าเรายังไม่ได้ตัวที่เราต้องการนะครับ อืม กินโทคิมันต้องมางานเนี้ย กินโทคิ เอ้ยลูกพ่อเอ้ยไม่มาละเฮ้ย กาชาพ่อจะหมดแล้วลูก เอ้ย โอ้โหแม่งเกลือจริงๆว่ะผมพอก่อนดีกว่านะพอก่อน โอเคตอนนี้ ไอ ดี ผมก็มีตัว คู่รองนะครับอืม มาให้รีวิว ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจัดทีมใหม่เลยแล้วกันนะ เออเดี๋ยวจะเล่นให้ทุกคนดูนะ สักด่านสองด่านเนาะ ก่อนที่เราจะไป เสียใจว่ะแม่งกินโทคิผม อะไรวะ แม่งเอ้ย คือแบบ แม่ง ขนาดแบบรหัสใหม่มันยังทำกันลงคออ่ะโอ้ พูดไม่ออกจริงๆว่ะ รหัสใหม่กากๆไก่ๆอย่างเงี้ยมันยังแบบ ใจร้ายกันได้ขนาดเนี้ยทุกคนคิดเอา แต่ก็ อาจจะปั้นในตัวนี้มารีวิวกันนะครับ อืมผมจัดทีมมัน โอเค ก็ผมก็อาจจะปั้นไอตัวโทชิโร่ แปดดาวอัลต้ามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับอืม นะ แต่คงไม่ปั้นเก้าดาวนะเพราะว่า มันไม่เก่งนะมันเป็นคู่รองแต่เขาบอกว่า damage แรงนะ คือเขาบอกว่าไอ โคลาโบเนี่ยทุกตัวในเกมเนี่ย damage แรงนะครับอืม ครับตอนนี้ก็เวลแปดสิบเนาะมีเกียร์อะไรให้มันป่าวะ ไม่มีนะครับอืม ไม่มีเกียร์ ก็รีวิวแบบงอกๆง่อยๆอย่างนี้แหละเออ นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอไปปั้นเจ้า ตัวโทชิโร่มาก่อนนะครับแล้วก็หาเกียร์ดีๆหาเกียร์โหดๆมาติดให้มันก่อนนะครับ จะได้เอามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับอืม แล้วก็คลิปหน้านะครับน่าจะเป็นการสุ่มเกียร์แล้วนะครับอืมก็เดี๋ยวมาดูกันมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอืม นะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับอืม สวัสดีครับ